สวัสดีค่ะ พาเข้าครัวอีกแล้วจ้า วันนี้ทำกินง่ายๆ สไตล์ครัวผักกาดหอม จากผัดเปรี้ยวหวานค่ะกำลังจะเปิดคลิปพ่อเข้ามาพอดี
Hej.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอวาดุกติก
Mm.
ดุกติก เนี่ย
Vad bra det mat.
อ๋อสการอก็มอสเสียงลูกชายหัวเราะ ลูกชายกับพ่อเขามาผ่าไม้ใหญ่ๆของเขานะคะ เก็บเอาเข้าไว้ในอ่าใต้ร่มชายคาจ้ะกุ้ง แรกกูร หมูบด บาลานแฟต มะเขือเทศ ทุมอเตอร์ กุนเลิก หอมใหญ่ กระเทียม วีทเลิก ปาปริก้า พริกหยวก กูกะ แตงกวา เซเลอรี่ เครื่องปรุงของเรามีน้ำตาลทราย แล้วก็ครีดะ หรือว่าผงรสดีของที่นี่นะคะ นี่ เป็นพืชผักรวมค่ะ ซีอิ๊วขาว ตามด้วยแคทชอป หรือซอสมะเขือเทศจ้ะเติมน้ำมันจ้า กระเทียม เมื่อกระเทียมหอมแล้วใส่หมูบดนะ ผักกาดหอมใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยลงไปด้วยจ้ะเมื่อหมูสุกแล้วใส่กุ้งนะคะ แรกกูร ด้วยครัวของเรามันแคบนะคะ มุมถือตะหลิวก็จะดูเกะกะตาพี่น้องหน่อย เป็นครัวพิเศษที่คุณเลมโบ้ทำให้จ้ะ รสดี ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายค่ะ แคทชอป ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ เซนเดอรี่ ปาปริก้า tomater กุลกาแตงกวา หอมใหญ่ กุเลอค่ะ ฝรั่งเขาจะทานนัวๆนิ่มๆนะคะ ไม่ได้เอากรอบอย่างเราค่ะ น้ำต้มสุก ต้มสุกนะคะ เพราะว่าฝรั่งเขาจะชอบแบบน้ำๆจ้ะ ผักเขาสุกสักนิดนึงค่ะ อืม มันโอเคเลย เห็นไหมคะ นี่ได้น้ำ ให้ฝรั่งราดข้าวละ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ
Usch, har hon tagit in dem?
คนกินมาแล้ว พ่อกับลูก เขาครัวไทยแล้ววันนี้จัด
<laughs>
เสียงหัวเราะ
Sitter du här och äter bananpaket?
ผัดเปรี้ยวหวานใช่ยะ
Papi One.
อืมผัดเปรี้ยวหวาน <laughs> ไอ้ขี้เหร่มันมายืนอยู่หน้าต่างเนาะ
Ja, det är helt galet.
Det ligger fortfarande. Jag har också hem som det är bara kona här, det här hade du.
Byta svärd som ska fan, fan ta mig testa såga
เขา ตัดฟืนกัน
stengärdet.
ลูกบอกว่าทำไมไม่ไปทำคลิปตัดฟืนบอกว่าแบตไม่มี
Det här var ett jävla häftigt. Yes.
ว่าเสร็จดู
Nej, det är jag Tobbe.
อืม
Mm. Ser gott ut.
Tack så mycket ก็บอกน่าทานมาก ผัดเปรี้ยวหวานใส่ยาดาลิง
Va?
ผัดเปรี้ยวหวาน
Tapio. Eller capio.
ผัด ผัด
Pat.
เปรี้ยว
Patio.
ผัดเปรี้ยวหวาน
Mm. Vad betyder det?
ผัดเปรี้ยวหวาน
Number one.
แอนซิกลิงผัดเปรี้ยวหวาน
Tapio one.
ยาเก่งมากจ้ะผัดเปรี้ยวหวาน
Va?
แรกกู
Är det chili? Nej.
อ่าไม่มีพริกหรอก <laughs> ปอปิก้า
Det är alltid paprika.
<laughs> บอกถามว่ามีพริกไหม
Nej.
ไหน inget chili ไม่มีพริก
Det är dessa du har sparat.
จากสามีเก๊ขอบคุณจ้าจ้าเก่งเนาะมีถุงพริกวางไว้เลยคุณแลมโบ้
Reklam.
Ja, jag tog inte öppna på det som jag fick igår bara. <laughs>
Nej. Nej. Då bara var det man vänt.
Är det vanlig gurka?
Ja.
Mm.
Ja, fast såna små ju.
Ja, mm.
Köper det här i Intermat. Det goda som fan.
What?
Ja, men.
เอเซลลี่
Nej, gurka.
อ๋อ God.
Jag brukar inte bli varm, särskilt om du kör den i mixen, smakar det katastrof. Men här,
Och här är jävlar. Mm.
men här var det gott.
Har du chili i också?
Så,
ไห น
Eller det var den jag...
ไหน
eh, det är din egen. Jag har inte varit stark någonstans.
ลูกกินบอกไม่เผ็ด
Satan. Det är bara så.
พ่อกินบอกว่าเผ็ด
Oh. Nu tar någon.
ก็เปิดคลิปดูไปด้วย <laughs> ลูกชายดูตัวเองในทีวี
Får ta en lite.
สวัสดีค่ะสุขสันต์วันพ่อแห่งชาติสวีเดนกันอีกแล้ว
Mm.
Mm. Mm. Titta efter far.
ลูกชาย นำเค้กมาค่ะเขียน
Mm.
ว่า
Och där är det den.
Jag har en tårtabit sen också.
Mm.
ติ๋น
Lite. Mm.
กับข้าวเหนียวนะน้องออร่าชอบค่ะ
Den var fan god.
ทานกับข้าวเหนียวน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแน่นอนค่ะเดี๋ยวจะมีเส้นหมี่เส้นหมี่เหลืองแล้วก็เส้นเส้นจันทร์นะคะ
Nästan direkt när man gjorde
คาเฟ่โน
Nej, vi får äta först.
โอเค
Åh. Jaha. Mm.
เออวันนี้อากาศมันมืดมืด ลิ lite mörk mörk
Är det mörkt här?
อ่าอุดเออินเนะทำไมบ้านมันดูมืดมืดมีควันจัง <laughs> หมอก ลูกชายกำลังเอาเห็ดค่ะ เห็ดไปทำอาหาร ครัดคันตะเลยเหรอออกโซ เอาเห็ดดำด้วยลูก
Jag har hemma faktiskt.
อ๋อ บอกว่าเอาเห็ดดำด้วยเขาบอกว่าเขายัง มี
Såna har jag inte. <laughs>
Jaha.
<laughs> อุทรอุทรมุสลิงผู้วะเดเยตกอต
Ja, det får du bjuda på någon dag.
เห็ดนางลม ฮะ
Det får du bjuda på någon dag.
อ๋อ คุณพ่อเตรียมจะ
Är det någon snöflingor eller?
หาหลอดไฟประดับประดา บ้านด้านนอกแล้วค่ะ
Är det inte det? Är det inte sånt som ska regna nu?
อากาศด้านนอกปิดนะจ๊ะ มันถึงได้เป็นแบบนี้ ลูกเขาก็ดื่มกาแฟกันกับพ่อผักกาดหอมว่าจะไม่ดื่ม เพราะว่าคุณแลมโบ้จะไปเข้างานสามทุ่ม
Kan ju vara en sån regnflinga. Ja, det är det nog.
กลับถึงบ้านประมาณเจ็ดโมงเช้าจ้าวันนี้
Ja, det var det.
เดี๋ยวลูกก็จะไปออกกำลังกาย แต่เขาก็ทำงานพรุ่งนี้เช้าค่ะ เขากลับไปแล้วก็เหงาค่ะ นั่งถักผ้าคาดผม เพราะว่าให้คุณย่าไปสองอันค่ะ ก็ถักทดแทนไป
Det är skönt, det går bara fram. Och blände.
ใช่เอาข้าวกับผัดเปรี้ยว ข้าวกับผัดเปรี้ยวหวาน ได้เห็ด ได้เห็ดหวาน เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้งดำ
Vad fan blev katten?
วิชาอ้อยอ่าคานตะแหลน
Åh,
Mm.
อ่าคานตะแหลน
jaha. Har du plockat kantareller?
Ja, men
อ๋อ
ja, ja, jag sa det var skitbra.
Mm.
Det ska man inte säga.
Nej, jag trodde i skogen. Mm.
<laughs>
Torkade kantareller.
Torkade kantareller i skogen, ja.
ได้เออ inte kantarell ไม่เอาเห็ดดำเหรอ
Jag har hemma.
อ๋อโอเค
nio komma tre meter ska den vara i längden.
โอ เคไม่เอา เอาเห็ดแต่เห็ดเหลืองกับเห็ดผึ้งหวานสกา
Vad är detta?
โอกาแค่นะ
Jag ska träna, ja.
Varför visar de så, Tobbe?
ตอนพ่อพ่อเตรียมจะ ติดไฟ
Vad fan är det någon sån bruks?
กระพริบ
Ja, skita de som är som
ค่ะ เตรียม ต้อนรับคริสต์มาสค่ะ
konstmedel så fan.
Mm. Det var ju där den coolaste flagorna alltså.
Ja, de är svindyra annars.
Mm.
ส่งลูกชายกลับบ้านแล้วจ้ะ ตอนตอนนี้ก็จัดข้าวให้คุณแลมโบ้ไปทานที่ทำงาน คุณแลมโบ้เขาก็จะราดกับข้าวไปแบบนี้นะคะ นี่ข้าวก็เหลือหน่อยหนึ่งค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานของเราก็เกลี้ยง ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ภูมิใจ <laughs> ขอดูแลคุณแลมโบ้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณแลมโบ้ก็จะเดินทางไปทำงานแล้วค่ะ Kör försiktigt älskling จ้ะตอนนี้ออกมาส่งคุณแลมโบ้ไปทำงานค่ะ กลับมาถึงบ้านก็เจ็ดโมงเช้าจ้ะ อากาศด้านนอกตอนนี้สององศาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอส่งคุณแลมโบ้ก่อนนะคะ
Hallå älskling.
Hej då älskling.
Ses imorgon bitti. Säkert. Älskar dig massor.
Älskar dig massor också. รักคุณเช่นกันจ้า บ๊ายบาย Puss puss.
Puss puss.
ค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า